สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปวัดกันนะคะ เราก็จะขึ้นรถเลยอย่างแรก เส้นทางในการไปวัดเราก็จะดู GPS เอาให้ GPS มันบอก ก็ขี่รถไปเรื่อยๆเลย น่าจะอีกไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ วันนี้มันสายแล้วเราต้องรีบไป เราแต่งตัวช้าด้วย ถึงทางโค้งนี้ เลี้ยวต่อ ผ่านสนามเด็กเล่นด้วยหว่า โรงเรียนเด็กศูนย์ด้วย มันบอกว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้ว แสดงว่าใกล้จะถึงแล้วทุกคน ก็เลี้ยวเลย โอ้โหบ้านจัดสรร บ้านจัดสรรเต็มเลยทุกคน โรงงานยากุซ่าด้วยสีชมพู ทำไมทางมัน ค่อนข้างเข้าไปจะลึกลับไปเรื่อยๆเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ขี่ไปเรื่อย ข้างๆก็จะเป็นภูเขา นี่ถึงแล้ว วัดบ้านสมมุตินาราม ว้าวชื่อโคตรเท่เลย ก็ลงรถไปหาดูที่จอดรถก่อนรถเต็มเลย โอ้ตรงนู้นน่าจะจอดได้อยู่เดี๋ยวไปจอดก่อน ขี่ไปเลย เดินเข้าวัดกันเร็วๆมันสายแล้ว รถคันใหญ่มากเลยเนี่ย รีบเข้าวัด โอ้ยเดี๋ยวไปวางอาหารก่อน เรามาสายขนาดนั้นคนเข้ามาเต็มกันเลยเนี่ย โอ้ทำไมพระที่นี่เขาไม่ได้โกนผมนะเรื่องใส่รองเท้าอีกคิ้วก็ไม่ได้โกนแปลกจังเลยวัดนี้ วันนี้มีตำรวจพยาบาลคุณครูคุณหมอมาเต็มเลยโอ้วันนี้โยมมีอาหารมากมายให้หลวงพ่อกินน่าอร่อยจังเลย มีแต่ของอร่อยอร่อย โอ้ น่าอร่อยมากๆเลย โอ้หลวงพ่อก็วันนี้หนูมีเงินหนูถูกหวยอะค่ะหนูก็เลยมาจัดไก่ชุดใหญ่ อ๋อ ขอให้หนูรวยๆปังๆเฮงๆถูกหวยทุกงวดนะคะ ผมก็เช่นกันครับหนูด้วยค่ะ อ๋อนั่นก็ปังๆนะครับ คุณโยมทุกท่าน อาหาร น่ากินมาก หิวแล้ว หลวงพี่เริ่มหิวแล้วหลวง ว่าแต่หลวงพ่อไปไหนคะ โอ๊ยหนูมายืนทำอะไรตรงนี้เหรอ พอดีหนูเป็นเด็กวัดนะคะ หนูมาเดินเล่นแถวนี้ อ๋อ นั้นไม่มีอะไร ป้าก็ขอตัวไปก่อนนะหนู ว่าไปบรรยากาศที่วัดนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศดีมากจะไปขึ้นรถก่อน วิ่ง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  ถึงรถแล้วกว่าจะถึง กลับบ้านก่อนมันค่ำแล้ว เดี๋ยวจะกลับหลงทางเอามันมืด แล้วกลับบ้านกันนะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการไปวัดของเรา แล้วก็ฝากกดใจกดติดตามให้เราด้วยนะคะ